นี่ก็คือ
สำรับติง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติงอยู่กับพวกเราในรายการ
สำรับติ ง มือนี้ React เออ
มื้อนี้ React
พี่ฟ้าครับ
พี่อยู่จ้า
พี่ปีจ้า
เอาละจ้าก่อนพูดพร่ำทำเพลง
คนละอันเหรอ
คือ
คือ
อ่ะทุกคนถือ
มาทำอะไรเนี่ย
ช่วยวันนี้จะมา React เป็น MV เป็น Official MV
อ่า
ของ พี่มิก
BADMIXY อย่า
ชื่อเพลงว่าคิดถึงโว้ย
คิดถึงโว้ย
เอาอะ
เราจะได้ใช้เหรอ
อืม
ก็
คิดถึงโว้ยหมายถึงคิดถึงแบบ
ไม่รู้แต่ว่าถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อน
อ๋อ
เห็นมีข่าวมาว่า
ไม่ธรรมดาไม่เบาเลย
พี่ครับ เป็นสายข่าวของเราก็คือนางเด็กแถวนี้ที่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
เอาจริงเหรอ
ใช่
กลับไปอยู่เชียงราย อ่ะเขาบอกว่าพี่ นี้
อ๋อ
เหมาะกับเรา
ตอนแรกอะ
เหมาะกับเราเหมาะกับเรา
เห็นชื่อคิดถึงโว้ยอะนึกถึง feel แบบโอ๊ยเมื่อไหร่เธอจะกลับมาเป็น feel
ก็เมื่อไหร่เธอจะกลับมา
ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
คิดถึงแต่สดใส
ไม่รู้แต่ว่าเปิดคลิปเรามาสดใสมากแต่ให้เตรียมไว้ก่อนถือไว้ก่อน
อะไรแบบ อ๋ออาจจะได้
กลัวไม่พอเอาไปอีกสักคนละอัน
ตามรีวิวน้องไง
อ่ะเผื่อ
อ่ะไปด้วยกันดีกว่า
ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็
ไม่เป็นไรถือไว้ก่อนนะจ๊ะ
ค่อยว่ากันถือไว้ก่อน โอเคค่ะทุกคนไปดู แด่ทุกความคิดถึง โอเค เป็นไงสดใส
โอ้โห
มูดมาแบบ ทำไมเขาหน้าคุ้นจังอะ
คือรูปน่ะ
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเลย ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอด คิดถึงฉันไหมที่ไม่ได้กอ
ทั้งถึงทั้งเพลงเร็วเพลงช้าเนาะ
ด ยังอยากหัวเราะด้วยกันเหมือนก่อน
เสียงพี่มิกอะ
วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร
ทำไมคุ้นจัง
มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม
อ๋อเพลงนี้เหรอ
เธอไม่มา
มันคือเพลง
โอ้ที่
หา
ที่
spoil ไว้ตอนนู้น
กันเลยเธออยู่ที่ไหน
ใช่เขาจะ spoil เพลง
รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน คิ
โหคุณพี่
แต่เวลาไม่เคยเยียวยา
สวยมาก
แค่ทำให้ฉันรู้สึกชินชา
สวยมากเลยอะ
และก็รู้ว่าวันหนึ่งมีเวลาที่ต้องลา แต่ฉันไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน ฉันจะไม่โกรธตัวเองอีกแล้ว ถ้าฉันได้เคยให้เธอมาก่อน จะพูดว่ารักกับเธอตลอด มันสายไปแล้วที่การจะบอกเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหา
ถึงการล้างรถของแก
กันเลยเธออยู่ที่ไหน
คิดถึงเสียง ปั๊มน้ำที่เวลาพ่อล้างรถ
รู้ ไหม ยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน คิดถึงว่า คิดถึงว่า
คิดถึงที่สุดรักที่สุด อยากเจอที่สุดที่สุดหมดสำหรับเขา
ช่วยมาหากันบ้างได้ไหมอีกครั้งได้ไหมรับรู้ไหมว่าฉันคิดถึงแค่เธออยากให้ทุกนาทีและวินาที ต้องมีแค่เธอข้างๆเสมอ ภูมิใจไหมกับฉันคนนี้คนเดียวคนนี้ยังจะเป็นกำลังใจให้ฉันมาอยู่ไกลไหมก็เธออีกครั้งได้ไหม เมื่อไรจะเจอ คิดถึงว่า
เขาบอกพ่อว่าแบบ มีความสุขมาก สบายใจได้ในทุกเรื่อง
คิดถึงว่า คิดถึง คิดถึงจัง
เดี๋ยวมึงบอกไม่ใช่
ไม่รู้ว่าจะไปเป็นแนวนี้
อ่า คือฉันน่ะเห็น spoil แล้ว แต่ว่าฉันน่ะรู้จักลูกเขาอยู่แล้วไง ถ้าใครที่แบบว่าไม่รู้จักอ่ะเขาก็จะกว่าจะรู้ก็คือข้างหลังแล้ว
เหมือนได้ยินมาว่า เหตุผลที่พี่มิกเขาเลือกครอบครัวน้าค่อมมา เพราะว่ามันมีเหตุผล อย่างหนึ่งคือน้าค่อมเขาเสียวันเดียวกับพ่อพี่มิก
อื
อืม
ม
เขาก็เลยเลือกครอบครัว น้าค่อมมาเพื่อถ่าย MV นี้
คือจริงๆอ่ะเขาแต่งเพลงนี้ให้พ่อเขาหมายถึงพี่มิกอะนะแบบว่า เขาเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าคือมันจะมีช่วงที่ชีวิตเขาแบบว่าโอ้ไปได้ดีไปได้สวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบอยากถามว่าแบบ เออแบบ คุณ เหมือนอยากให้เขาเหมือนแบบว่ามาชมว่าชมหนูหน่อยว่าเก่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเพลงเขาดีตลอดแหละ ดีมาเสมอแหละ ทำถึงทั้งเพลงเศร้าเพลงเซ็กซี่เพลง
จริง ทำถึงทุกเพลงเลยพี่ แต่ว่าขอชม MV หน่อยสวยมากเลย
สวยมาก
สวยมากจริงๆ
แสงเอย
เหมือนนิยายเลยอ่ะ
มันทำให้เรานึกถึงความแบบอบอุ่น
อืมมัน warm
ความคิดถึงใช่มันเป็นโทน warm แล้วก็แบบว่าตอนจบ คือ CG ปะ
น่าจะ CG
CG แบบ AI อ่ะ
โห
เหมือนมาก
แบบเหมือนเขาแบบด้วยความที่ เขาเรียกว่าอะไรอะธีมของ MV เนี้ยมันคือความคิดถึงแล้วก็นาคอมเลยคือเป็นเรื่องราวของนาคอมเลยครอบครัวนาคอมเลย แล้วพอตอนจบมีภาพนาคอมที่ยืนมองคนในบ้านอะคนข้างหลังอะ
อืม
มันแบบ มันทำให้เราเห็นภาพที่เขามีความสุข
อืม
แบบโอเคครอบครัวอยู่ได้แล้วเขามีความสุขอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือแบบสู่สุคติอ่ะคือคำเนี้ยมัน
อืม
คือชอบท่อนหนึ่งของเพลงมากที่เขาบอกว่า แบบสำเร็จแล้วนะแบบว่า มาถึงขนาดนี้แล้วนะแบบว่าอยากให้ได้เห็นจังเลยอะไรอย่างเงี้
อื ม
อ่าใช่
ย แบบว่า
แล้วแบบว่าเนื้อเพลงหลายๆท่อนมันจะเป็นประมาณว่าแบบ คือทุกคนคือต้องเคยได้ยินประโยคว่าแบบเราจะ รู้ว่าผีไม่มีจริงตอนที่คนที่เรารักเสียอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเขาจะไม่
เขาจะไม่มา
มาหาเราหมายถึงว่า
อืม
อย่างแบบถ้าคนแบบว่ายายเสียอะไรเงี้ยก็ไม่เคยเจอนะหมายถึงว่าแบบเข้าฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คิดถึงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาแบบ detail มากคือหมายถึงว่าอย่างซีนกินข้าวอะไรเงี้ย
ใช
เขาจะมี่วิดีโอที่น้าค่อมกินข้าวคือเขาจะใช้มือกิน
เป็น ใช่เป็นภาพจริง
เออใช่คือภาพส่วนใหญ่เป็นภาพจริง
ใช่แล้วแบบ
เป็นวิดีโออดีต
ใช่แล้วก็แล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกถึงมวลคือมี stand-in นาคอมเออใน
อ่า
MV ด้วยคิดถึงเขาเนาะคือแบบว่านาคอมอ่ะนอกจากจะเป็นที่รักของครอบครัวแล้วอ่ะเขาเป็นที่รักของคน
อีกหลายคนเลย
หลายๆอีกหลายคนมากเขาแบบสร้างรอยยิ้มและความสุขเอาจริงๆนะ
อืม
ถ้าไม่เห็น MV เนี้ยเกือบลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่านาคอมไม่อยู่แล้วอ่ะ
ใช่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 
พอเขายังคงอยู่
ผลงานเขายังมีให้ดูอยู่เลยมันยังไวรัลอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังใช่ยังคงอยู่ อืม
อย่างเงี้ยแหละแต่ตอนเขาไปไวมันก็ไวมากจริงๆอะ
มันไม่เออมันไม่มีใคร
ไวมากๆเลยอะ
จำได้ว่าตอนนั้นมันเราแบบ
ได้ทันตั้งตัวจริง
follow up กันเป็นแบบ หลายชั่วโมงอะหมายถึงว่าแบบเป็น่ยังไงบ้างหรือ
ๆใช
อืม
ดีขึ้นหรือยัง
อืม
อยู่ที่อยู่ห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่า
อืม
ตอนช่วงโควิดช่วงนั้นที่มันหนักๆอะ
ใช่
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเสียจริงๆอะตอนนั้น
ใช่ใช่
แต่นั่นแหละค่ะทุกคนชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก
ใช่
เราอยากทำอะไรก็ทำซะ เราอยากพูดอะไรก็รีบพูดไม่มีใครรู้หรอกแบบวันนี้เราอาจจะแข็งแรงแต่พรุ่งนี้เราอาจจะเป็นอะไรก็ได้
ใช
อืม่
ไม่ว่าจะสุขภาพอุบัติเหตุหรืออะไรก็มันสามารถพรากชีวิตของเราไปได้ทุกเมื่อแหละนะก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ ถ้ามันมีอะไรที่อยากจะทำก็ขอให้รีบๆทำมันซะอย่าไปนั่งกลัวหรือแบบว่ารอเวลาเลยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกนานแค่ไหนอ่ะ
ใช่
รักใครก็ให้พูด เป็นห่วงใครก็ให้บอกนะทุกคน เดี๋ยวไปโทรหาแม่ก่อนนะไปละ
ปิดคลิปก่อน
อ๋อ
ปิดคลิปก่อนค่ะ
อ่ะทุกคนก็ฝากสำหรับเพลงคิดถึงโว้ยของ
Bad Mixy นะจ๊ะ
พี่ แบดมิกซี่ไว้ด้วยนะสามารถรับชม MV นี้ได้นะคะที่ช่อง BADMIXY เลยนะจ๊ะ
อืม
ก็ไปฝากดูร้องไห้ด้วยกันไปนะคะทุกคน อ่ะวันนี้พวกเราไปก่อนนะจ๊ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
เมื่อหน้าสำหรับติ่งจะอะไรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมนะจ๊ะวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย
บาย